สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อยู่ในเกม AMORED Ace นะครับผมก็เป็นเกมรถถังนะครับ ซึ่งสนุกนิดๆนะครับ แต่ map มันสิ้นคิดนิดหน่อยนะครับผมมีสิ่งหนึ่งที่ผม โคตรชอบนะครับในเกมนี้นะมันก็คือตีนตะขาบของรถถังนั่นเองครับ คือมันกระดุกกระดิกได้นะครับ เป็นทีมแบบ6 ต่อ 6 ตอนนี้ผมจะใช้ เจ้าT-46นะครับผม กราฟิกก็จืดชืดนิดหน่อยนะครับ พร้อมกับบั๊กของ map เล็กน้อยนะครับนี่นะครับที่ผมจะให้ดูชน map ครับ map มันสิ้นคิดนะครับใช่ไหม มันไม่มีอะไรเลย เนี่ยผมชอบมากผมนั่งดูทั้งวันทั้งคืนเลย นะครับแล้วว้าวอะไรอีกเนี่ย เกมนี้ก็รถถังก็วิ่งเร็วขั้นสุดยอดจริงๆครับ แม้แต่เป็นระดับ10ก็ยังวิ่งเร็วนะครับ จะเร็วไปไหน ตรงนั้นมีแม่น้ำนะครับ เราควรจะข้ามไปหรือไม่ อู้กระสุนมาครับฝั่งนู้น ดิบดิบดิบเดี๋ยวก่อนเลี้ยวก่อน วันนี้ตรงวันนี้ เกมนี้นี่ล็อกเป้าโคตรยากเลย เดี๋ยวเราจะไปยิงเขากันนะครับ ไหน ไม่เห็นตัว โอเค ลงน้ำไปเลย ตรงนั้นครับ สวัสดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยิง ใคร ใคร อย่า อย่าอย่าอย่ายิงตัวอื่นก่อน อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในพุ่มไม้อะ โอ้ตรงนั้นเห็นศัตรูแล้วครับ อ้าวตาย ไม่แย่งกันเลย เอ้ยไม่แบ่งกันเลย ไปครับไปครับ ไปต่อไปต่อ จุ๋งโอ้โห ดูสิครับ map นี้โคตรโล่ง สรุปวันนี้มาทำอะไร มาด่าเกมเขาเหรอ อ๋อ ไปต่อครับไปเรื่อยๆศัตรูเต็มเลย พังไปแล้วหนึ่งคนนะครับ เหลือแต่ตรงนั้นจังหวะนี้ ซูมไปแล้ว มันก็ทำดีนะ ชนนี่นะมันมาแล้วนะครับ เกมนี้มันไม่บอกตำแหน่งศัตรูด้วยนะครับ ต้องดูที่ชื่อเอาอย่างเดียว <gasps> Oh my goodness อย่าอย่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไป โอ้มันยังไม่เห็นผมครับ ดีเลยดีเลย ยังไม่เห็นเราครับเอ้ยมันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วไอ้ข้างหลังเนี่ย โอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบแล้ว พังพอ ดิฟเลย ดิฟได้ด้วย อ้ายชน นี่อย่างสวยอ๋อ เจ็บ โอ้ยอย่ายิง โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว โอ้ย ไปก่อนนะครับจังหวะนี้ต้องไปแล้ว